กุหลาบกำลังเป็นช่อกำลังแตก ปาดกุหลาบเหลืองตัวนี้งาม
No อันนั้นมัน big นะ
ดมดูซิมันหอมเป้า
No
มันหอมมากเลยนะลูกเนี่ย
No ตรงนู้นมันมี big ตรงนู้นมันมี big and big
เนี่ยมันหอมต้นนี้มันหอมมากอยากได้พันธุ์มันไว้อยู่
No ไม่จับ ตรงนู้นมันมี
ไปไป ไป
ให้เจ็บ finger
โอ้ยเชอรี่แดงแล้วมาดูเลย
ไม่ใช่ตั้งนาน มัน เสร็จแล้ว
มันแดงแล้วแต่ว่ายังไม่หมด ได้กิน
อืม
มา มา มาดูทางนี้สิ
อู้
นี่
อ้า
ปีที่แล้วกับแบบนี้แหละ ผัด
มัน
ฝนมาเทื่อเดียวนี่ล่วงหมดเลย
so cool
อะไรนะโซคู
อืม
เออ เก็บลูกสีแดงนะลูก
อืม
สีเขียวไม่เอานะ
โอเค
เก็บลูกสีแดงนะ
แล้ว
แว
ลูกสีแดง
นี่ไง นี่ไงอันนึงนี่ สุกยังสุกยังบ่ทันได้นี่ดอก
มันไม่เจอ
แต่ว่าเพิ่นอยากกิน
มันไม่เจอสีแดง
เย่ สีแดงหน่อยเดียว ว้าว
อืม
เอาใส่ เอาใส่กล่องไว้เร็ว พอได้มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเล่นนะ
มันไม่จับ
นี่เอาวางไว้ตรงนี้ไงลูก
อืมอุ้ยตรงนู้นมี
ไม่เอานะ มันยังเขียวอยู่เลย ยัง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 ไม่เด็ด มันยังเขียวอยู่เลยลูก เอ้ยเอ้ยนกนกนก อันสองปีที่แล้วมั้ง มาปลูกผักหมองเนี่ย โอ้ย ข้างล่างแม่งกินผัก มันเป็นดินภูเขาเนาะตรงเนี้ย แมงมันหลายข้างล่างอ่ะ เคยมาปลูกไว้หมองนี่แหละ
เดี๋ยวชิมดูสิ
เอาชิมดูซิมันอร่อยไหม
อืม
อุ้ยแดงเยอะแล้วนะ
อร่อย
อร่อยเหรอลูก
อืม
มักหลายได้กินเชอรี่แล้วบานนี้ โอ้ย แดงเยอะแล้วนะ
อืม
ขออย่างเดียวฝนอย่าตกนะ เนาะลูกเนาะ นี่นี่ลูกนี้แดง เป็นสีชมพูหนึ่งดอกบ้านในแดงดอกแต่เด็กหน่อยอยากกิน อืม
มามิ
ครับ
เดี๋ยวเจอลูกสีใหญ่มาก
เหรอ
นั่น
เอาไปใส่กล่อง เอามามิให้อะเอาเดวิดเอาไปใส่กล่องลูก อ่ะ เอาไปใส่กล่องนะ ใส่กล่องไว้ โอ้ย เลือดโตนลูก อยากกิน เมื่อวานไปซื้อสตรอเบอรี่มาโลนึง อันสตรอเบอรี่ลูกน้อยๆหวานหวานเพิ่นกินเพิ่นถือแกเอาลูกอ่ะ อุ้ยดูนกมันมากินนี่ นกมันมาจัดการก่อนเลยนี่
จริง
ทิ้ง